สำหรับท่านที่เกิดปีจอหรือปีหมา ปีนี้เป็นปีของคุณนะครับ คนเกิดปีจอนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือน เฝ้าครับเขาเรียกหมาคอยเห่า ค่อนข้างหวงของ แต่เป็นคนใจดีครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดปีจอนั้นเป็นคนที่คบได้ แล้วในปีนี้ ถือว่าคุณกำลังนั่งทับดาวไท้ส่วยเอียครับ ซึ่งเป็นเทพที่คุ้มครองดวงชะตาประจำปีนี้ ผู้ที่ดวงชะตาตกต่ำก็จะมีผลให้มีวิบากกรรมไปในทางเสียหาย พบแต่อุปสรรค เกิดเรื่องในทางร้ายโดยไม่คาดคิด มีเหตุให้เสียทรัพย์ทำให้การเงินรั่วไหลเสียหาย แถมโชคลาภก็ไม่เข้า มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย นอกจากนี้ก็ไม่ควรรื้อถอนสิ่งก่อสร้าง ทุบขุดเจาะในบริเวณไหนก็แล้วแต่ คนเกิดปีจอห้ามกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีดาวอัปมงคลจรเข้ามาซ้ำอีก2ดวงคือเกียมเฮง ส่งผลให้มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุจากของแหลมของมีคมทิ่มแทง หรือมีเหตุต้องให้ได้รับการผ่าตัด ส่วนดาวฮกชีอีกดวงครับ ส่งผลให้คุณขี้เกียจครับ เบื่อหน่ายไม่อยากทำงาน รวมถึงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข และสิ่งที่เสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย อย่าอ่อนไหว นะครับ ระวังอย่าเชื่อใจใครง่ายมากเกินไป จะนำภัยมาสู่ตัวคุณได้ แต่ก็ยังโชคดีครับ มีดาวมงคลเข้ามาช่วยครับ2ดวงครับ ดาวหนึ่งคือหัวไก่ การค้นคว้าและดาวเทียงอิง ซึ่งทั้งสองดวงนี้ส่งผลให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า มีโอกาสได้รับผิดชอบตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ทำงานที่ใช้ฝีมือความสามารถพิเศษเฉพาะตัว จะประสบความสำเร็จไปด้วยดี งานศิลปะโดดเด่นสมองปลอดโปร่งมีความคิดสร้างสรรค์ คิดริเริ่มงานอะไรใหม่ๆ อยากรู้มากกว่านี้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้ เดินเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นครับ ปีนี้ผมมีหนังสือเสริมดวงชะตาประจำปี 2561 สำหรับคนเกิดปี จอหรือปีหมา ปีนี้ผมแถมเสียมซูคาบเหรียญด้วยนะครับ เรียกลาภเรียกความเป็นมงคลแก่ชะตาของคุณ อย่าลืมครับ แถมปฏิทินเรื่องงามยามมงคล ไปไหนมาไหนปลอดภัยดูปฏิทินไปด้วยครับ 2 เล่มนี้รวมกัน 49 บาท มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นและศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศครับ ในปีนี้องค์ไท้ส่วยที่เข้ามาดูในชะตาคุณ มีพระนามว่าเกียงบูไต่เจียงกุง เกียงบูนั้นเป็นไท้ส่วยเอียใน 12 องค์ แต่องค์นี้เป็นองค์ของปีหมาโดยเฉพาะ ฉะนั้นคุณต้องมีบูชาไว้ มีติดตัวไว้ หรือไปกราบไหว้คุณจะรอดพ้นจากเหตุการณ์ต่างๆนานาได้ และเสริมให้ชีวิตมั่นคงแข็งแรง มีความสุขไปตลอด 2561 โชคดีและมีความสุขครับ